ดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้แม่กุ้งมาออกกำลังกายนะคะ ก็ผ่านแปลงของน้องๆคณะเกษตรค่ะ เป็นแปลงดาวกระจายนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นคลัสเตอร์ทำคลิปไปแล้ว ตอนนี้ก็อากาศร้อนก็เริ่มเหี่ยวไปเนาะตามวาระ เพราะว่าดอกไม้พวกนั้นจะทนกับอากาศเย็นซะมากกว่า พออากาศร้อนน้องก็ซบเซาไปค่ะ ก็เอาภาพทุ่งดาวกระจาย น่าจะเรียกว่าดาวกระจายนะ ก็น่าจะตระกูลคอสโมแหละ คอสโมแต่ว่าเป็นสีเหลืองเนาะ เป็นคอสโมเหมือนกันคอสโมสีเหลือง ก็สวยดีค่ะ เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ระหว่างมาเดินออกกำลังกายยามเย็น แล้วก็มีเส้นที่ขนานนะคะ ตรงนู้นเนี่ยที่เห็น มีคนเดินตรงรั้วขาวๆนั่นก็เป็น ถนนตัดใหม่ให้กับบุคลากรนักศึกษา แล้วก็บุคคลทั่วไปมาออกกำลังกาย ทำดีเลยค่ะ ลาดยางมะตอยมาเดินมาวิ่งมาปั่นได้สบายเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้จะเป็นเหมือนในทางลูกรังหน่อยก็เวลาเดินก็จะ มีทรายมีอะไร อันนี้ก็เดินสบายค่ะ เมื่อกี้แม่กุ้ง